สวัสดีครับ สวัสดีเกษตรอีสานยุคใหม่นะครับเด้อ มื้อนี้เป็นการเปิดช่องครั้งแรกนะครับ มา รีวิว ต้นหมากฝรั่งกิมจู2 เดือน บ่ฮอด2 เดือนครับ1 เดือน ขออภัยนะครับ1 เดือนเพิ่งลงปลูกนะครับ เป็นการทดลอง ปลูกครั้งแรกนะฮะ ปกติผมปลูกหญ้าครับพื้นที่หม่องนี้จะเป็นปลูกหญ้า นี่จะเป็นหญ้าเนเปียกับหญ้าหวานอิสราเอล อยู่ฝั่งพุ่น ตอนนี้ผมไถถิ่มหมดแล้วก็เลย อยากลองปลูกฝรั่งกิมจูเบิ่ง นะครับ เป็น พันธุ์กิมจูสั่งมาจากนครปฐมครับ พันธุ์นี้เนาะต้นอายุต้นก็ประมาณ1 เดือน ครับได้ประมาณนี้ ภรรยาผมเขาได้ปลูกไอ้แตงโมกับหอม แซมไปนำนะครับ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ นี่ก็เพิ่นกำลังแตกยอด ช่วงแรกๆที่ผมมาปลูกเนี่ยผมเจอปัญหาคือ มันสิมีปลวกครับ ปลวกเพิ่นมากับเฟืองนี่ครับกับมากับขี้งัว กินหากแล้วก็ตาย ตายยื่นต้นตายค่อนข้างหลายเลยฮะ ก็เลยคิด วิธีใหม่ ว่าสิแก้ปัญหาเรื่องปลวกนี่จั่งใดนะครับ ก็เลยมาคุยกับภรรยาว่า ขันมานี่ก็ออกหมากแล้วนะครับนี่กำลังออกหมากแล้วขนาดนี้เดือนเดียวแต่ว่าช่วงนี้ก็ ยังทันเอาหมากเนาะให้อายุเพิ่นได้ก่อนสัก6 เดือน จังสิให้เพิ่น จังสิเอาหมากเพิ่นเนาะ สวนของเกษตรยุคใหม่นี่ ผมใส่เป็น เทศน้ำหยดนะครับ ให้โค่นต้นเลย ให้น้ำในโค่นต้น แล้วผมต่อท่อมาระบบน้ำของผมนี่จะมีตัวดักฝุ่น พอเทน้ำหยดกันมีฝุ่นเนี่ยเพิ่นสิ มีปัญหาเรื่องท่อตันเนาะ ผมก็จะมีตัว ดักฝุ่น กับตัวดันอากาศนะครับ ตัวหนึ่งดันอากาศ เพื่อบ่ให้แห้งน้ำมันตก นะครับ ตอนนี้ผม ได้ทำระบบน้ำ ขึ้นมาเองทั้งเบิด นี่ เป็นระบบน้ำเทน้ำหยดเพราะว่าปกติเนี่ย ขันเป็นท่อ PE เนี่ย อายุต้นเพิ่นใดผมก็สิเปลี่ยนเป็นใหม่เป็นท่อ PE นะครับ เพราะว่าตอนนี้อายุเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะ ก็กินน้ำบ่หลาย ก็ใส่อยู่ประมาณนี้ นี่เป็นการทดลองครั้งแรกครับ ครั้งแรกเลยที่ปลูก ฝรั่งกิมจูเนาะ ทดลองในพื้นที่ ตอนนี้เจอปัญหาคือว่า แมงเต่าทอง กินใบ เพราะผม เป็นเกษตรยุคใหม่ที่ใส่อินทรีย์เนาะเน้นอินทรีย์ นี่ครับกินใบประมาณนี้เลย ใบ ตอนนี้ผม ใส่ยาเส้น กับเหล้าขาว น้ำส้มสายชูผงพะโล้ ครับหมัก ในสัดส่วนแล้วก็24ชั่วโมงแล้วมาฉีด ช่วงแรงๆมันเป็นการป้องกันซื่อๆแต่บ่แม่นฆ่านะ ป้องกันเป็นอินทรีย์เนาะ นี่ฝั่งนี้เป็นหญ้าหวานของแม่เฒ่าเพิ่น ดูแลไว้นะครับเนาะหญ้าหวานฝั่งพุ่นเป็นหญ้าเนเปียอายุเพิ่นแก่แล้ว นะครับมันแก่แล้ว เดี๋ยวให้มาเบิ่งระบบน้ำของ เกษตรยุคใหม่เนาะครับเนาะ ของผมนี่ผมใส่ ซัมเมอร์ ดูดน้ำ แล้วก็ มาพักน้ำไว้ในบ่อเก็บน้ำเนาะ เพราะน้ำเฮาเนี่ย คันเฮาดูดมาบ่พักเนี่ยครับมันสิบ่มีออกซิเจนนะ มันสิบ่มีออกซิเจน ผมก็เลยต้องเอาลงไปในบ่อ เพราะผมบ่ทำ ที่เก็บน้ำคือเขา ผมว่าอุณหภูมิในแท็งน้ำเนี่ยมันสิร้อนเกินไป ผมก็เลยลงบ่อเลยเพิ่นซับเรื่อง เคมี เรื่องการปรับสมดุลของน้ำได้ดีกว่านะครับ คันเพิ่นอยู่ในบ่อเนาะ ตอนนี้ครับผมให้เบิ่ง บักพริกนะฮะบักพริกตัวนี้ เป็นบักพริกกะเหรี่ยงกับมะเขือ ตัวนี้เป็นของพ่อตาผมเราปลูกไว้เอง ผู้ใดสนใจค่ะ ติดต่อมาทางเบอร์โทรได้นะครับเด้อ บักพริก ราคาพริกอินทรีย์ราคากันเอง ครับ ผู้ใดติดตามในเพจนี้เนาะ นี่ครับพริกกะเหรี่ยง กำลังออกหมากนะฮะ ปลูกธรรมชาติเลยครับเป็นอินทรีย์ทั้งเบิด อยู่ในนี้ พ่อตาผมเราเป็นโรคเบาหวาน สิใส่เคมีบ่ได้ครับเรา ค่อนข้างอันตราย ก็เลยให้เราปลูกเป็นแบบอินทรีย์ทั้งเบิดเลยเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำผมนี่ทำเองเบิดครับคิดเองทำเองเบิด เพราะว่าการไปจ้างเขามันก็ค่อนข้างสิสูงเนาะ ก็จ้างแต่ รถเพิ่นมาเจาะให้ นี่เป็น ระบบซัมเมอร์ นี่ เจาะท่อ4 นิ้ว ครับเป็นระบบซัมเมอร์ดูดน้ำ นะครับลงไปบ่อพุ่นนะครับที่เห็นแนมเห็นไปพุ่นเนาะ เป็นบ่อ ดูดจากซัมเมอร์ลงไปหาสระน้ำ นะ ซัมเมอร์ปล่อยลงไปสระน้ำ เดี๋ยวผมยังสิดูดจากสระน้ำขึ้นไปหาแปลงผักอีกทีหนึ่งครับ จากหม่องผมอยู่หม่องสวนฝรั่งเมื่อกี้นี่อยู่ประมาณ150 เมตรจากหม่องที่ผมส่งน้ำขึ้นไป เพราะว่า ผมมั่นใจว่าน้ำในสระในหนองเนี่ยคันเราปล่อยลงแล้วเนี่ย มันสิซับพวก ความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำได้เนาะสมดุลของน้ำเพราะเพิ่นมีดินมีหยังเนาะ ผมคิดว่าจังซั่นนะเป็นตามความคิดของผมเองเนาะ ผม ผมก็เลย หมอปล่อยลงในสระน้ำนี่ครับ แล้วผมก็จะมาดูดขึ้นจากสระ นี่ครับน้ำผม เป็นบ่อนี่ครับมีปล่อยปลา เลี้ยงปลาน้ำในบ่อ นะครับ อยู่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจังได คลิปหน้าเดี๋ยวสิลง คลิปปลูกไม้อีก600ต้นนะครับแต่สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ ส่ำนี้ซะก่อนเนาะสำหรับเกษตรยุคใหม่เนาะก็เฮ็ดเองคิดเอง ครับเดี๋ยวสิมีอย่างดีๆเดี๋ยวสิมา บอกสู่พี่น้องฟังอีกเทื่อนึงนะครับเด้อ คันผู้ใดสนใจระบบน้ำหรือว่าหยังนี่ คือบ่าวเฒ่าก็มีประสบการณ์ในการเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศก็ทำได้เนาะ เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวจังติดต่อกัน อีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะนี่ประมาณนี้แหละครับ ครับ สวัสดีครับ